นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
บริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนนะครับ วันนี้เราเจอกันอังคาร 27 กันยายน 2565 นะครับ ผมตู่สุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
วันนี้มาติดตามทิศทางการลงทุนกันต่อ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพูดถึงภาพรวมในเอเชียบ้านเราลงน้อยกว่าภูมิภาคนะ
ครับ ใช่นะครับ ขณะเดียวกันนักลงทุนตอนนี้มองข้ามช็อตไปแล้วนะฮะ ใกล้จะสิ้นสุดเดือนกันยายน ทีนี้ไตรมาส 4 มาส่องผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้คุยกับทางนักวิเคราะห์จากทางบล.กสิกรกันด้วยนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนครับ เราแชร์ผ่านเซตโซเชียลมีเดีย ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ
ค่ะ
ไปดูฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับ ฝั่งของดาวโจนส์เองร่วงลง 329.60 จุดนะครับ S&P 500 ลงไป 38.19 จุด NASDAQ ลงไป 65 จุดนะครับ โดยรวมแล้วตอนนี้ตลาดหุ้นนิวยอร์กโดยเฉพาะดาวโจนส์ที่ปิดร่วงเข้าสู่ภาวะตลาดหมีนะครับ ตลาดหมีที่ว่าก็คือขาลงอย่างชัดเจน สัญญาณที่บ่งชี้เพราะถ้าไปดูดัชนีเนี่ยถ้าเทียบจากระดับปิดสูงสุดนะฮะระดับปิดสูงสุดเมื่อวันที่ 4 มกราคมปีนี้ ณ ระดับปัจจุบันทรุดตัวลงไป 20% นะครับ เข้าเกณฑ์นิยามของคำว่า bear market หรือว่าภาวะตลาดหมีนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนวิตกกังวลจากการที่เฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐที่จะเผชิญกับภาวะถดถอยนะครับ แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือดอลลาร์แข็งเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักนะครับ ดอลลาร์เทียบกับสกุลเงินหลัก 6 สกุลในตะกร้าเงินตอนนี้เพิ่มขึ้น 0.81% แตะที่ระดับ 114.1030 กังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อบรรดาบริษัทจดทะเบียนที่มีรายได้จากต่างประเทศนะครับ ขณะที่เงินปอนด์ก็ร่วงลงแตะระดับต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ หลังจาก BOE ส่งสัญญาณว่าไม่มีแผนที่จะจัดประชุมฉุกเฉินแต่อย่างใดนะฮะขณะเดียวกันเรื่องของความวิตกของนักลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐ ดัชนี CBOE Volatility Index หรือว่า VIX นะครับก็พุ่งขึ้นไปแตะระดับ 32.88 จุดนะครับก็เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนะฮะ ขณะเดียวกันหุ้นกลุ่มพลังงานก็ร่วงลงหลังจากน้ำมัน WTI นะครับดิ่งลงกว่า 2% หุ้นกลุ่มคาสิโนพุ่งขึ้นขานรับรายงานที่ว่าเขตปกครองพิเศษมาเก๊าเตรียมเปิดรับกรุ๊ปทัวร์จีนในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นการเปิดรับครั้งแรกในรอบเกือบ 3 ปีนะครับ
ค่ะ
ตลาดรอแถลงแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐผ่านดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกันยายนนะครับที่อาจจะปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 104.3 จุดนะครับหนุนโดยราคาน้ำมันแล้วก็ภาวะตลาดแรงงานของสหรัฐที่แข็งแกร่งแล้วก็รอจับตาถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดที่จะประเมินมุมมองของเฟดต่อแนวโน้มเศรษฐกิจต่อไปด้วยครับ
วันนี้เองนะคะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีฟุตซี่ร้อยค่ะที่ขยับบวกขึ้นมาได้นะคะ
ครับ
ฟุตซี่ร้อยเนี่ยบวกมาเล็กๆค่ะ 2.35 จุดนะคะ ส่วนดัคเยอรมนีค่ะลบไป 56.27 จุด และ CAC 40 ฝรั่งเศสลบไป 14.02 จุด นักลงทุนเนี่ยยังคงเทขายหุ้นออกมาเพื่อเลี่ยงความเสี่ยงนะคะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย หุ้นเยอรมนีปรับตัวลงเนื่องจากความเชื่อมั่นทางธุรกิจในเยอรมนีลดลงเกินคาดในเดือนกันยายนค่ะ ส่วนตลาดหุ้นลอนดอนที่บวกมาได้เนี่ยมาจากแรงหนุนของค่าเงินปอนด์ที่ไปแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็การปรับขึ้นของหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค เทรดเดอร์เขาก็คาดนะคะว่า BOE น่าจะปรับดอกเบี้ยขึ้นอีกเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าปอนด์ร่วงหนักด้วย แล้วก็อาจจะมีการแทรกแซงตลาดด้วยนะคะ ส่วนทางอิตาลีที่ปิดบวกมานะคะ พรรค Brother of Italy ค่ะ เป็นพรรคขวาจัดของนางจอร์เจียเมโลนีชนะการเลือกตั้งทั่วไปที่จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้การเมืองอิตาลีมีเสถียรภาพมากขึ้น ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนุนค่ะ
ส่วนฝั่งของน้ำมันนะครับย่อตัวลงไปเมื่อวานนี้ก็ทำให้ดัชนีหุ้นไทยก็ปรับตัวลงตามกลุ่มราคาพลังงานนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งของ WTI ร่วงลงไป2เหรียญ3เซนต์นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 2.6% ระดับที่ 76.71 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเป็นระดับปิดต่ำสุดนับตั้งแต่ 6 มกราคม 65 นะครับขณะที่ Brent เองนะครับร่วงลงไป2เหรียญ9เซนต์ครับลงไป 2.4% 84 เหรียญกว่าๆต่อบาร์เรลนี้เป็นระดับปิดที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ 14 มกราคม 65 เลยนะครับ ส่วนราคาน้ำมันในบ้านเราก็ลดลงในเช้าวันนี้นะครับกลุ่มเบนซินลงอีก 60 สตางค์ส่วนดีเซลคงเดิมนะครับโดยดีเซลเนี่ยมีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันหลังจากที่ผ่านมาอุดหนุนราคาดีเซลและ LPG ทำให้ขาดทุนหรือว่าติดลบกว่า 120,000 ล้านนั่นเองนะครับก็ลงกันทั่วหน้าส่วน E85 ลง 40 สตางค์มีผลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ตลาดน้ำมันเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าผันผวนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าของดอลลาร์นะครับรวมทั้งความกังวลจากการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะฮะนักลงทุนจับตาผลกระทบจากการที่ EU เนี่ยใช้มาตรการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียนะครับแล้วก็มาตรการนี้เริ่มมีผลบังคับใช้ธันวาคมนี้อัปเดตล่าสุดประเด็นใหญ่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับบรรลุข้อตกลงความมั่นคงด้านพลังงานกับเยอรมนีจะจัดส่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดีเซลให้นะฮะจะจัดส่งดีเซลเนี่ยให้กับเยอรมนีโดยตรงเป็นครั้งแรกในช่วงต้นเดือนนี้นะครับโดยจะมีปริมาณสูงถึง 250,000 ตันต่อเดือนในปี 66 ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีจะได้เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียและชาติตะวันออกกลางในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพลังงานนั่นเองซึ่งพอเดินทางมาแล้วนี่คือผลลัพธ์ที่ออกมาได้ UAE ก็บรรลุข้อตกลงความมั่นคงทางด้านพลังงานกับทางเยอรมนีนะครับ
ไปดูทองคำกันหน่อยนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ค่ะ ส่งมอบในเดือนธันวาคมเมื่อคืนนี้ร่วงลงมาอีก 22 ดอลลาร์ 20 เซนต์ปิดที่ 1,633.4 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ เป็นระดับปิดต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปี นับตั้งแต่ 1 เมษายน 2563 เลยนะคะ ปัจจัยกดดันหลักมาจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์แล้วก็ bond yield ที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ bond yield 10 ปีเนี่ยไปแตะที่ 3.91% นะคะ ส่วนทองในประเทศนะคะ เช็คกันหน่อยค่ะ เช้านี้ประกาศครั้งที่ 1 ลบไป 100 บาท ทองคำแท่งขายออก 29,350 บาท และทองรูปพรรณขายออก 29,850 บาทค่ะ
ครับส่วนค่าเงินบาทเปิดตลาดมาเช้านี้นะครับอ่อนค่าลงไปอีกนะครับสร้างสถิติต่ำที่สุดในรอบเกือบ 16 ปีนะฮะกรุงไทยเนี่ยประเมินว่าเงินบาทอยู่ในฝั่งอ่อนค่าแล้วอาจที่จะทดสอบแนวต้าน 38 บาทต่อดอลลาร์ในช่วงนี้นะครับแล้วก็การปรับลดลงของราคาทองคำน้ำมันอาจจะทำให้มี flow ธุรกรรม buy on dip เข้ามากดดันเงินบาทอ่อนค่าจนกว่าจะมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนนะครับ นี่ฮะก็เปิดมาเช้านี้ 37 บาท 86 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงนะครับ
ค่ะ
ทางรัฐมนตรีคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เชื่อว่าแบงก์ชาติเองจะดูแลค่าเงินบาทแล้วก็ติดตามใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกับเงินไหลเข้าออกนะฮะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับคลังเองติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีส่วนช่วยในด้านของต้นทุนการผลิตต่างๆโดยเฉพาะราคาน้ำมันแล้วก็หารือกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับในการเข้าไปช่วยยืดระยะเวลาการปรับสินค้าบางประเภทที่ราคาสูงนะครับเช่นการนำเข้าที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบของทางผู้ประกอบการครับ
นะคะ ทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบปัจจัยบวกปัจจัยลบกันหน่อยนะคะว่าจะส่งผลต่อเรื่องของการลงทุนยังไงบ้างนะคะ ปัจจัยบวกเนี่ยค่ะเรามองไปที่ราคาน้ำมันนะคะ แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบในประเทศที่ปรับลดลงนะคะ ส่วนการส่งออกของไทยค่ะ ตัวเลขออกมาเนี่ยเดือนสิงหาคมโตขึ้นมา 7.5% ทางพาณิชย์เองก็มั่นใจว่าจะเกินเป้านะคะ ส่วนปัจจัยลบค่ะคุณผู้ชมทั้งหุ้นนิวยอร์กที่ปรับลงนะคะ ราคาน้ำมันดิบที่ร่วงลงแล้วก็ราคาทองที่ต่ำสุดในรอบ 2 ปีนี่ยังคงเป็นปัจจัยกดดันตลาดอยู่ค่ะ
ครับปัจจัยที่สำคัญการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.วันพรุ่งนี้นะครับตลาดคาดว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ย 0.25 ถึง 0.50% เพื่อดูแลเงินเฟ้อนะฮะปัจจัยนี้เดี๋ยวคุยกับทางนักวิเคราะห์กันด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับระบุว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปตามความเหมาะสมนะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจต่อเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอย่างราบรื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับลดลงไปนะครับ 10.46 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 71,000 กว่าล้านนะครับต่างชาติเนี่ยขายสุทธินะฮะกว่า 1,900 กว่าล้านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ขณะที่รายตัวกันบ้างครับ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะฮะจริงๆ 5 ตัวนี้ลงแทบยกแผงยกเว้นตัว
อืม
Advance นะครับปัจจัยเฉพาะตัวนะครับแล้วก็ปตท.ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่4นะฮะทิศทางผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับคุยกับคุณฐกฤตชาติเชิดศักดิ์นักกลยุทธ์บล.กสิกรไทยนะครับสวัสดีครับคุณฐกฤตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ภาพรวมเอาเริ่มกันที่เรื่องของกนง.ก่อนนะฮะทิศทางขาขึ้นของดอกเบี้ยแบบนี้นะครับภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมไหนจะได้ประโยชน์แล้วการวิเคราะห์จากทางบล.กสิกรโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของกนง.นี้ให้มุมมองยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของตัวการประชุมกนง.ในวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่า ดูจาก consensus เนี่ยนะครับคาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 25 basis point นะครับขึ้นมาอยู่ในระดับ 1% นะครับแต่จริงๆอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มี นักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยบางท่านนะครับก็มองว่าอาจจะขึ้น 50 basis point นะครับแต่ทางกสิกรเนี่ยเรามองว่า
อืม
เราอยู่ฝั่งขึ้น 25 basis point นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาดูเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเลยคือแรงกดดันประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะลดลงนะครับเพราะถ้าเกิดมาดูในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบนะครับอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยยังคงปรับทำ new low ตั้งแต่กลางเดือนมกรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ประเด็นเรื่องเงินเฟ้อในบ้านเราเนี่ยนะครับน่าจะผ่อนคลายนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือในส่วนของภาพของการเปิดประเทศนะครับในส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเชื่อว่าไตรมาสที่4เนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะเดินทางเข้ามาประมาณ 1.5 ล้านคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ในส่วนของตัวดุลบริการดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยน่าจะกลับมาค่อยๆ เป็นบวกดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ในช่วงปลายปีเนี่ยเงินบาทอาจจะชะลอการอ่อนค่านะครับผมคิดว่า
ครับ
ภาพของตัวการประชุมกนง.เนี่ยโดยรวมสรุปคือถ้าเกิดเห็นการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยคงต้องไปติดตามนะครับว่า ขึ้นรอบนี้เนี่ยทางธนาคารพาณิชย์จะมีการปรับดอกเบี้ยเงินกู้ตามด้วยหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ตามเนี่ยผมคิดว่าเงินบาทมีโอกาสที่อาจจะทะลุ38 บาทได้ซึ่งถ้าเกิดภาพออกเป็นลักษณะนั้นเนี่ยผมว่าจะเกิดแรง sell on fact ในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่ถูกเก็งกำไรจากประเด็นเรื่องขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดบาทอ่อนเนี่ยผมคิดว่าหุ้นในกลุ่มส่งออกนะครับน่าจะมีกระแสเชิงบวกครับ
ก็น่าจะมองไปที่กลุ่มส่งออกณตอนนี้แล้วถ้าเรามองนี่เราก็ใกล้จะเข้าสู่เรียกว่า ดูในส่วนผลประกอบการไตรมาส 4 แล้วนะคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปีเนี่ยค่ะเราประเมินยังไงบ้างว่าจะมีหุ้นในกลุ่มไหนที่มีโอกาสเติบโตหรือว่าเป็นแนวโน้มที่เราควรจะเริ่มทยอยเก็บในช่วงนี้บ้างคะ
ครับผมคิดว่าในส่วนของผลประกอบการในไตรมาสที่4เนี่ยนะครับเรามองว่าในส่วนของหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองเนี่ยนะครับน่าจะยังคงเห็น ทิศทางกำไรนะครับเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q นะครับทั้งในส่วนของกลุ่มโรงแรมนะครับกลุ่มสายการบินนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มพวกสื่อนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเห็นการฟื้นตัวรวมถึงกลุ่ม domestic อย่างกลุ่มค้าปลีกนะครับเพราะว่าในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยอาจจะเผชิญแรงกดดันจากประเด็นเรื่องหน้าฝนนะครับ Q4 เนี่ยจะเห็นการฟื้นตัว
ค่ะ
Q on Q year on year นะครับก็มองว่ากลุ่ม domestic เนี่ยนะครับน่าจะเห็นการฟื้นตัวที่ดีกว่าในส่วนของกลุ่ม global play นะครับซึ่งฐานกำไรในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยทำมาค่อนข้างสูงครับ
ครับ
อืม
นะฮะทีนี้ในกลุ่มไหนตัวไหนวันนี้ที่แนะนำครับและยังพอเป็นหลุมหลบภัยได้ในช่วงเวลานี้ครับ
ครับผมคิดว่าในส่วนของตัวดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เนี่ยน่าจะแกว่งตัวผันผวนตามทิศทางราคาพลังงานครับแล้วก็อีกส่วนก็คือเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นที่กลุ่มที่ควรจะเลี่ยงคือกลุ่มที่โฟลต่างชาติเนี่ยถือเข้ามาค่อนข้างเยอะก็คือกลุ่ม
ครับ
global play นะครับกลุ่มพลังงานผมคิดว่ากลุ่ม
ค่ะ
domestic นะครับที่ได้ประโยชน์จากธีมการเปิดเมืองเปิดประเทศแล้วก็ในส่วนของภาพของจีนเนี่ยนะครับที่เตรียมจะเปิดประเทศเนี่ยนะครับผมมองว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มอสังหานะครับอย่าง
ค่ะ
ครับ
ตัว property อย่างตัว Land and House นะครับวันนี้เนี่ยเป็น stock pick ที่เราเลือกนะครับเรา
ค่ะ
ครับ
มองว่าในส่วนของภาพของผลประกอบการไตรมาสที่3เนี่ยทั้งการเปิดตัวโครงการใหม่ยอดขายเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ในไตรมาสที่4เนี่ยในส่วนของประเด็นเรื่องการขายสินทรัพย์ในสหรัฐเนี่ยนะครับน่าจะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงจุดสำคัญเลยคือในส่วนของตัวโรงแรม
อืม
Grand Center Point Space ที่พัทยาเนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยดูจากกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีแล้วก็โรงแรมสามารถทำกำไรสุทธิได้ตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยเรามองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น
ครับ
upside ในส่วนของผลประกอบการนะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้นตัว Land House เนี่ยผมคิดว่าตัว dividend yield ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับประมาณ 7.2% ในปีนี้และปีหน้า
ครับ
7.3 เนี่ยน่าจะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีครับในช่วงที่ตลาดผันผวน
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณธกฤษครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเอาละเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมซึ่งเป็นธุรกิจต้นน้ำของทางกลุ่มบางจากโดยเฉพาะที่ประเทศนอร์เวย์นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
นี้พาคุณผู้ชมไปดูนะครับธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของกลุ่มบางจากในนอร์เวย์นะครับที่มุ่งขยายงานด้านนี้ผ่านบริษัทโอเกียซึ่งทางบางจากเนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่ 45.7% นะครับครึ่งปีแรกสร้าง EBITDA ราว1ใน3นะครับพร้อมที่จะขยายการเติบโตควบคู่กับธุรกิจสีเขียวเพื่อความยั่งยืนนำไปสู่ Net Zero ภายในปี 2050 ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ที่นี่คือสำนักงานบริษัทโอเกียในเมืองคริสเตียนซุนหนึ่งในฐานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของนอร์เวย์ที่สร้างรายได้มหาศาลทำให้คนนอร์เวย์มีรายได้ต่อหัวสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก แหล่งดรอเกนโอเกียซื้อกิจการต่อมาจากเชลค่ะเป็นแท่นผลิตแห่งเดียวในโลกที่มีลักษณะเหมือนเก้าอี้ขาเดียวกักเก็บน้ำมันดิบได้ถึง2ล้านบาร์เรลปลอดภัยสูงสุด การเดินทางไปแท่นกลางทะเลต้องใส่ชุด safety นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปราวครึ่งชั่วโมงผู้ถือหุ้นใหญ่ของโอเกียก็คือกลุ่มบางจากบริษัทคนไทยรายแรกที่ปักธงลงทุนในแหล่งทะเลเหนือที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำมันดิบคุณภาพดีกำมะถันต่ำราคาสูง ราคาพลังงานอยู่ในช่วงผันผวนค่ะและกลุ่มบางจากนะคะก็ได้มีการประกาศแผนการลงทุนค่ะสู่ธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมตั้งเป้าไว้ว่าใน3ปีข้างหน้านะคะจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัวค่ะ บางจากมองว่าก๊าซธรรมชาติและน้ำมันจะเป็นแหล่งพลังงานหลักของโลกไปอีกหลายทศวรรษก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานทดแทนจะนำประสบการณ์ในนอร์เวย์ที่ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมสูงสุดไปขยายกิจการทั้งในนอร์เวย์และอาเซียน
จริงๆบ่อนี้เป็นบ่อของเชลตั้งแต่ปี 1992 นะครับ ก็ผลิตมากว่า 30 ปีละ จนวันถึงวันนี้เนี่ยยังผลิต เมื่อกี้เราลงไปดูที่ห้อง control นี่ก็ 17,000 บาร์เรลนะครับ ก็เรียกว่าสูงมาก อย่างในอ่าวไทยนี่แต่ละบ่อตอน peak ๆก็ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 17,000 ก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราพยายามหาแหล่งใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับ เมื่อเจอน้ำมันแล้วเนี่ยเราก็จะต่อท่อเข้ามาที่แพลตฟอร์มนี้ ล่าสุดที่มีอยู่ก็ตรงนี้ครับแถวๆนี้เนี่ยคือฮัสเซมุสนะครับซึ่งได้เจอน้ำมันละแล้วก็อยู่ในระหว่างการลากท่อออกมาฮัสเซมุสจะผลิตได้ประมาณ 2027 ซึ่งเมื่อผลิตได้แล้วก็จะเพิ่ม production ตรงนี้นะครับจาก 15,000 17,000 อาจจะเป็น 25,000 ในลักษณะนั้นครับ
พนักงานทำงานบนแท่นต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ก่อนกลับขึ้นฝั่งหยุดพัก 4 สัปดาห์แท่นผลิตจึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายกำหนดแผนฝึกซ้อมด้านความปลอดภัยต่อเนื่องและนี่ก็คือเรือที่พร้อมอพยพหากเกิดพายุเข้าขั้นอันตราย นับเป็นครั้งแรกค่ะที่ดรอเกนเปิดรับทีมผู้สื่อข่าวเข้ามาเยือนพาไปสัมผัสถึงระดับท่อดูดปิโตรเลียมก็จะอุ่นๆดูดขึ้นมาก่อนที่จะนำมาแยกเป็นน้ำมันและก๊าซส่งจำหน่าย
จริงสุดท้ายคือ เรามองว่าต้นทุนในการขุดเจาะน้ำมันขึ้นมาเนี่ยเป็นที่สำคัญที่สุด นะครับนอร์เวย์เองเนี่ยถ้าดูแล้วก็อยู่ในอันดับที่เรียกว่าเกิดจะเป็น least cost producers อาจจะไม่ต่ำเท่าพวก Middle East แต่ว่าด้วยความที่เขามีแหล่งเป็นแหล่งขนาดใหญ่เนี่ยต้นทุนต่อหน่วยเขาจะต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ธรรมดาครับต้นทุนต่ำสุดก็น่าจะเป็น last man standing เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ อยู่ได้แล้วก็มี การสร้างผลตอบแทนเนี่ยในเหมาะสมในระยะยาวได้นะครับ
ธุรกิจนี้มีความผันผวนบางจากจึงกำหนดเกณฑ์ลงทุนลดเสี่ยงเข้าซื้อกิจการจากแหล่งที่ผลิตแล้วเท่านั้นบนเป้าหมายพยายามไม่ก่อให้เกิด carbon footprint เพิ่มเติมนำเทคโนโลยีมายืดอายุแหล่งปิโตรเลียม
ปกติเราบริหารความเสี่ยงเราดูว่าหนึ่งคือบ่อหรือว่า น้ำมันสำรองใต้ดินเนี่ยนะครับ reserve เนี่ย มันยาวพอที่จะผลิตได้สัก 7-10 ปีนะครับพอเรามองว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญ วงจร ราคาน้ำมันเนี่ยมันอยู่ประมาณ 5-7 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเราบ่อมี 10 ปีเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะผ่านทั้งวงจรที่เป็น down cycle แล้วก็ up cycle นะครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ตอนที่เราลงทุนก็บ่อยังมี ระยะเวลาอีกประมาณเกือบ10 ปีนะครับแต่พอเราเข้ามาแล้วเราก็เพิ่มประสิทธิภาพมันจนวันนี้บ่อนี้ยังผลิตได้ประมาณ 15 ปีเป็นอย่างต่ำจากนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ผลิตได้ยาวเนี่ยมันก็จะได้ทั้ง up cycle แล้วก็ down cycle 2 ก็คือคงจะต้องเป็นเรื่องที่ต้นทุนต้องต่ำ นะครับถ้าต้นทุนต่ำแล้วเนี่ยราคาน้ำมันลงเราก็ยังสามารถที่จะผลิตแล้วก็ทำกำไรได้นะครับ และสุดท้ายก็คือเราต้องกระจายความเสี่ยงนะครับเราไม่รับ risk คนเดียวเราต้องมี partner มีอะไรลักษณะนั้นนะครับ
โอเกียวางแผนใช้พลังงานทดแทนทั้งโซลาร์และลม มาเป็นพลังงานใช้บนแท่น ตอบสนองนโยบาย Net Zero โดยรัฐบาลนอร์เวย์นั้น มีการใช้ภาษีคาร์บอนมาเป็นตัวผลักดัน ปัจจุบันจะเก็บ 80 ยูโรต่อตัน และมีแนวโน้มจะเพิ่มเป็นกว่า 200 ยูโรภายในปี 2030
ในเรื่อง น้ำมันและก๊าซนะคะก็เห็นว่า วันนี้ได้ฟังการบรรยายก็รู้สึกประทับใจที่ทั้งบางจากและโอเกียเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกัน คือพลังงานไม่ใช่แค่เพื่อพลังงาน แต่จะต้องเป็นพลังงานอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งไทยและนอร์เวย์เนี่ยสามารถจะร่วมมือกันได้นะคะเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน
นอร์เวย์เดินหน้าโครงการ CCS ดักจับและกักเก็บคาร์บอน ฝังในแหล่งปิโตรเลียมที่หมดอายุแล้วค่ะ และมีความร่วมมือกับยุโรปทำโครงการ Northern Lights บริการขนส่งและกักเก็บคาร์บอน ผ่านท่อยาว 900 กิโลเมตรจากเยอรมนี มากักเก็บที่นอร์เวย์ ในขณะที่บางจากอยู่ระหว่างการศึกษา CCS นอร์เวย์มีกองทุนมั่งคั่ง เก็บรายได้จากการส่งออกปิโตรเลียมนำมาดูแลประชากรหัวใจสีเขียวกว่า 5 ล้านคน ไฟฟ้าในประเทศใช้พลังงานทดแทนเกือบทั้งหมด มีการเชื่อมต่อกริดไฟฟ้ากับยุโรป แน่นอนว่า ขณะนี้ต้นทุนค่าไฟฟ้าพุ่งขึ้น และรัฐบาลนอร์เวย์ก็อุดหนุนค่าไฟฟ้าแก่ประชาชนเช่นกันค่ะ จิรพร มรกตจินดา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
อัปเดตช่วงนี้นะครับกันที่งาน MAI Forum 2022 นะครับที่ทางสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับได้จัดแถลงข่าวความพร้อมนะครับการจัดงาน MAI Forum 2022 มหกรรมรวมพลังคน MAI ครั้งที่ 7 นะครับพบกับ CEO และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI กว่า100 บริษัทนะครับซึ่งงานมีขึ้น 28 ตุลาคมนี้ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาณบางกอก Convention Center ชั้น 22 โรงแรม Centara Grand at Central World นะครับการจัดงานภายใต้แนวคิด Growing Stronger Together We Are SME Role Model นะครับรับฟังปาฐกถาพิเศษจากทางปลัดกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็มีเสวนาการลงทุนจากนักวิเคราะห์บล.ชั้นนำมีเสวนาจากทางเซียนหุ้นนะครับและยังเปิดโอกาสให้บริษัทจดทะเบียนใน MAI ได้แนะนำธุรกิจสินค้าให้เป็นที่รู้จักหรือใครก็ตามอยากเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็ไป ที่งานกันได้ เพราะจะมีบูธให้คำแนะนำกันด้วยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ บริษัทจดทะเบียนที่โดดเด่นเป็นดาวเด่นของ MAI ไปร่วมงานด้วยอย่างเช่นนะฮะ YGG อันนี้ก็คือ Yggdrasil Group นะครับก็เป็นบริษัทจดทะเบียนใน
ค่ะ
MAI นะฮะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นเกม
ค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับเกมนะครับ มี Bluebik ด้วยแล้วก็อีกหลายบริษัทยังไงลองไปติดตามกันได้นะครับ 28 ตุลาคมนี้ครับ
อืม ค่ะ ในช่วงท้ายนี้มาตรวจเช็คนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่พลาดไม่ได้นะคะที่ต้องย้ำคุณผู้ชมกันนะคะกับผลิตภัณฑ์ใหม่ซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทยค่ะโอกาสลงทุนหุ้นระดับโลกซื้อขายได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งนะคะคือ
ครับ
DRX หรือ Fractional DR ค่ะและโอกาสลงทุนในบริษัท Apple และ Tesla ลงทุนได้ด้วยเงินจำนวนน้อยไม่มีขั้นต่ำก็สามารถลงทุนผ่าน Apple DRX และ Tesla DRX ได้นะคะส่งคำสั่งเป็นบาทก็ได้เป็นหน่วยก็ดีเริ่มต้นที่ 0.0001 หน่วยและเทรดได้ตามเวลาตลาดหุ้นโลกค่ะซื้อขายเรียลไทม์พร้อมตลาด NASDAQ ช่วงเวลา 2 ทุ่มไปจนถึงตี 4 เริ่ม 29 กันยายนเป็นต้นไปนะคะด้วยรหัสหลักทรัพย์ AAPL 80X และ TSLA 80X สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เว็บไซต์krungthai.com ค่ะ ช่วงท้ายนี้มาเช็คหุ้นเอเชียกันหน่อยนะคะเริ่มจากนิเคอิกันก่อนค่ะก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังจากที่เมื่อวานร่วงลงหนักนะคะบวกมา 220 จุดหรือว่า 0.83% ส่วนอื่นๆในเอเชียค่ะก็มีทั้งเขียวแดงสลับกันวันนี้ฝั่งจีนมีข้อมูลกำไรภาคอุตสาหกรรมจีนที่จะประกาศออกมาด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
ครับหมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ